No. Oh, God.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง It's Not Custard เป็นหนังปี สองพันสิบแปด เมื่อสาวหน้าปรุที่ทุกข์ทรมานจากสิวเรื้อรัง ถูกรุมบูลลี่จากเพื่อนรวมไปถึงพี่สาวแท้ๆ แต่แล้วเช้าวันหนึ่งดันตื่นขึ้นมาและพบว่าสิวบนหน้าหายไป โดยย้ายไปขึ้นอยู่บนผนังทั่วทั้งห้อง เปิดเรื่องมาที่ลุย สาวน้อยที่ย่างก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นพร้อมกับฮอร์โมนพลุ่งพล่าน วันๆเอาแต่นั่งจ้องกระจกเพราะหมดความมั่นใจไปกับการถูกเพื่อนล้อ มื้อกลางวันยังต้องเจียดตัวเองเข้าไปนั่งกินในห้องน้ำเพราะไม่อยากร่วมวงทานข้าวที่โรงอาหาร จนเป็นสาเหตุทำให้เพื่อนกินข้าวไม่ลง พอบ่อยครั้งเข้ามันก็น่าน้อยใจ เพราะไม่ว่าจะปรากฏตัวที่ไหนก็กลายเป็นตัวประหลาดต่อหน้าผู้คนที่แย่ไปกว่านั้นคือคำพูดทับถมที่พรั่งพรูเข้ามาบั่นทอนจิตใจไม่เว้นวันบ้านที่น่าจะเป็น safe zone ที่ดีที่สุดกลับกลายเป็นว่าหนึ่งในสมาชิกครอบครัวอย่างพี่สาวไม่ต่างอะไรกับเพื่อนที่โรงเรียนเลยเอาแต่พูดจาเปรียบเทียบว่าดูหน้าฉันสิช่างขาวใสไร้สิวแต่หน้าเธอไม่ต่างอะไรกับทางลูกรังดีๆนี่เองหลุยเสียน้ำตาไปวันๆพอๆกับน้ำเปล่าที่ใช้กินความสุขอย่างเดียวของเธอคือเขียนขอพรลงบนหน้ากระดาษโดยหวังว่าสักวันพระเจ้าอาจทรงเห็นและช่วยลบสิวบนใบหน้าของเธอให้เกลี้ยงเกลา แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นคำอธิษฐานก็กลายเป็นจริงอย่างน่าเหลือเชื่อผิวหน้าของเธอเปล่งประกายดุจไข่มุกสิวหลายสิบเม็ดยุบหายไปแทนที่ด้วยใบหน้าใหม่ที่เรียบเนียนซึ่งก็ทำให้หลุยแอบดีใจอยู่ไม่น้อยทำให้วันนั้นที่โรงเรียนเธอกล้าเผชิญหน้ากับผู้คนโดยลบคำพูดเย้ยหยันทั้งหมดทิ้งไปด้วยผิวหน้าขาวใสไร้ที่ติแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านความพิสดารก็เกิดขึ้นกับผนังห้องนอนเมื่อสิวหัวหนองนับไม่ถ้วนผุดขึ้นเต็มไปหมดหลุยที่เกิดความสงสัยเลยลองเอามือนวดดูซึ่งก็ยวบยาบชวนขนลุกจากนั้นสิวเม็ดเล็กจึงถูกรีดหนองออกมาอย่างมันมือด้วยความที่ไม่อยากให้มันหกเลอะที่นอนจึงไปเอาชามใบใหญ่ในห้องครัวมาใช้รองน้ำหนองจากนั้นก็บรรจงรีดสิวอักเสบบีบสิวอุดตันกดสิวเซียนและทะลวงสิวหัวช้างจนหนองทะลักสะสมได้หลายชาม
Jesus Christ on a bicycle!
พี่สาวที่เดินผ่านมาเห็นพอดีคิดว่าหลุยซื้อมัสตาร์ดมากินเลยจัดการนำมันเข้าปากก่อนจะรู้ว่าสิ่งที่เพิ่งไหลผ่านช่องคอนั้นช่างเหม็นหื่นเกินบรรยายพร้อมกับภาพมหกรรมหัวสิวตรงหน้าที่ทำให้เธอรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่กินเข้าไปมันไม่ใช่มัสตาร์ดซึ่งก็ทำให้หลุยรู้สึกสะใจที่ปากเน่าๆของพี่สาวเหมาะสมกับหนองจากหัวสิวของเธอแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าสิวฮอร์โมนหรือ hormonal acne คือสิวที่มีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนภายในร่างกายผลกระทบส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นที่มีประจำเดือนหรือหมดประจำเดือนการตั้งครรภ์รวมไปถึงภาวะความเครียดต่างๆเมื่อปริมาณฮอร์โมนแอนโดรเจนเพิ่มสูงขึ้นมันจะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมันให้ผลิตซีบัมออกมาเป็นจำนวนมากซึ่งก่อเกิดปริมาณเชื้อแบคทีเรียมากขึ้นจนอุดตันรูขุมขนและเมื่อมีการอุดตันรูขุมขนเป็นเวลานานก็จะขยายตัวจนทำให้ท่อรูขุมขนอักเสบซึ่งการรักษาสิวแบบธรรมชาติที่ได้ผลดีที่สุดนั่นก็คือขัดผิวด้วยสครับอย่างอ่อนโยนเพื่อช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วไม่ให้เกิดการอุดตันรูขุมขนรับประทานน้ำมันปลาเนื่องจากกรดไขมันโอเมก้าสามสามารถช่วยลดอาการอักเสบและช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในแก่ผิวใช้กรดอัลฟาไฮดรอกซีซึ่งเป็นสารสกัดธรรมชาติที่ได้มาจากผลไม้ต่างๆมีฤทธิ์ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วและช่วยลดรอยแผลเป็นให้จางลงซึ่งหากยังไม่มีท่าทีว่าจะทุเลาลงก็ควรเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินระดับความรุนแรงและชนิดของสิวที่เกิดขึ้นจะได้เข้ารับการรักษาอย่างถูกวิธี It's Not Custard กำกับและเขียนบทโดยเคทแมคคอยได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดแปด คะแนนหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ